สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AKHA ZAMI เด้อ มื้อนี้คือฝนตกแต่เช้าๆแต่มื้อคืนแหละบ่แม่นแต่เช้าๆแหละแต่มื้อคืนเนาะทุกคน ฝนมาฮอดแปดโมงนี่แต่ว่าหากะฝนหยุดไปเมื่อกี้เนาะ แล้วหลังจากที่ฝนตกหยุดแล้วเราก็มาปลูกผักกันเนาะทุกคน เพราะว่าอ่าบ่รดน้ำก็เปียกๆอยู่เนาะก็อันผักของเราก็ใหญ่แล้วใหญ่แล้วแยกปลูกได้แล้วอีแม่ก็เลยกำลังสิอ่าขุดดินให้มันแตกแบบอันนั้นเนาะมุนๆแล้วก็เราจะขุดขุมแล้วก็ปลูกอ่าแยกปลูกผักอันนี้เนาะทุกคนเราสิลกเอาผักอันนี้แล้วก็ให้แม่ปลูกปลูกช่วยกันเนาะทุกคนสองแม่ลูก มาเบิ่งกันว่าอ่าผักของเราใหญ่ส่ำใดแล้วตอนนี้คือเขียวงามแฮงทุกคน เดี๋ยวอีกบ่กี่มื้อก็ได้กินแล้ว อาทิตย์หนึ่งหรือว่าอาทิตย์ปลายน่าจะได้กินอยู่เนาะทุกคน ค่อยมาเบิ่งกันว่าเราสิเลือกเอาผักแบบใดแด่ของแม่ใหญ่เติบเลยใหญ่ไวสุดผักอันนี้ มาเบิ่งแล้วก็ผักอันนี้แฮ่งใหญ่อันนี้แม่นผักกาดขาวผักกาดขาวเด้อทุกคนเขาเอิ้นผักกาดขาวบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเอิ้นแนวใด แล้วก็นี่เขาจะเอิ้นผักกาดแกดแดะ <laughs> เพราะว่าผักกาดชนิดนี้มันจะใหญ่ไวแล้วก็ได้กินไวที่สุดเลย เดี๋ยวก็มันก็ออกดอกไวหั้นนะ เขาก็เลยเอิ้นว่าผักกาดผักกาดกระแดะหั้นนะทุกคน <laughs> บ่ฮู้ว่าท้องถิ่นอื่นเขาเจ้าเอิ้นแนวใดเนาะเอาสิลกเอาตัวที่ใหญ่ๆนี่แล้วก็ไปแยกปลูก เดี๋ยวอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะได้กินแล้วนี่นะออกดอก ออกดอกไวที่สุดเลยนี่นะ เขาก็เลยเอิ้นว่าผักกาดกระแดะเนาะทุกคน <laughs> แต่มีมีชื่อลาวชื่อหนึ่งแต่เดี๋ยวนี้ <laughs> คิดบ่ออกตอนนี้เราสิเลือกเอาตัวที่มันใหญ่กว่าเนาะแล้วก็ไปแยกปลูกเนาะทุกคน เพราะว่าถ้าปะไว้แบบนี้มันจะเฮ็ดให้ ถี่อ่าถี่เกินไปแล้วเขาเจ้าจะแบบบูดแล้วก็เน่า แล้วก็บ่สั่งใหญ่เนาะก็เลยว่าต้องได้แยกไปปลูกบ่อนที่ว่าเรา แบบเราปะไว้ดินว่างหั้นนะ ไปปลูกบ่อนนั้นเนาะแล้วก็มันก็จะใหญ่มาแล้วก็ ออกดอกไวได้กินไวเนาะทุกคน เศรษฐกิจแบบนี้เราต้องกุ้มตัวเองเนาะทุกคน <laughs> กุ้มตัวเองเลย เพราะว่าอิหยังก็ได้ซื้อแพงแฮงเงินเฟ้อแล้วก็แบบคือเงินกีบนี่อ่อนค่าแรงแล้วคือแต่บ่มีค่านะทุกคน ก็เลยต้องได้ปลูกเองกุ้มเองแบบนี้แหละซื้อกินก็บ่ไหวแล้วเนาะ ทุกคนใหญ่ไวแฮงคือ หากะลงคลิปไป สองมื้อก่อนเนาะ แล้วก็มาเบิ่งอีกเฮารดน้ำทุกมื้อทุกมื้อมันก็ใหญ่ไวแบบนี้แหละทุกคน แล้วก็ มามื้อนี้คือปลูกได้แล้ว มื้ออันลงคลิปหั้นยังแบบกำลังน้อยๆซื่อๆ โอ้ผักกาดใหญ่ไวแฮงทุกคนเดี๋ยวปลูกได้อาทิตย์หนึ่งก็น่าจะได้กินแล้วนี่ รดน้ำทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อมันก็ใหญ่ไว คือเฮาลกไปแล้วแต่ว่า คิดว่าสิปลูกอันนี้นะอีแม่ว่ามันจะได้กินไวแล้วก็มันตายไวหั้นนะก็เลยว่าบ่ปลูกเนาะอันนี้เฮาสิ สิเอารากมันทิ่มแล้วก็เอาไปคั่วกินเด้อทุกคน ตอนนี้คือเฮาเอาไว้อยู่นี่ก่อน แล้วก็เฮาสิเอาอัน อันนี้เอาไว้ เดี๋ยวล้างดีๆแล้วเอาไปกิน เฮาอีแม่ว่าสิปลูกอันผักชนิดนี้เพราะว่าผักชนิดนี้มันจะได้กินนานกว่าอีแม่ว่าแล้วก็ต้นหนึ่งก็สามารถแกงกินได้แล้วหั้นนะมันจะออกใหญ่ๆพุ่งขึ้นมาเลยเขาเอิ้นว่าผักกาดขาวเด้อนี่ ใหญ่ไวแฮง เราก็เลยลกลกลกมันแล้วก็เอาไปแยกปลูกเนาะ แล้วตัวถ้าว่าตัวใดที่ปลูกบ่หมดเราก็ลกเอาไปกิน โอ้งามแฮง ได้กินแล้วทุกคนบ่ได้เสียเงินอีกแล้ว <laughs> คือมันเป็นช่วงแบบว่าฤดูมันจะหมดฤดูหั้นนะมันก็เลยได้ซื้อตอนฤดูที่มันบ่มี ปกติเราก็ได้ปลูกผักกะหล่ำหรือว่าผักกาดอิหยังตลอดอยู่แล้วแต่ว่ามันเป็นช่วงที่แบบบางเทื่อนะ ที่ขาดก็เราก็ได้ไปซื้ออยู่ตลาดเอา อื้อหือ โอ้หลายแฮงคือสิปลูกบ่หมด สถานที่มัน อยากปลูกจักสอง สองเฮกตาร์เลยนี่ <laughs> แต่ว่าสถานที่มันแคบ เราลกได้ประมาณหนึ่งแล้วเราลองไปปลูกเบิ่งว่ามันสิพอบ่แล้วก็ถ้าว่าเหลือเราก็เอาไว้กินถ้าว่าบ่พอเราก็มาลกใหม่เนาะทุกคนมา ไปปลูกผักกัน แม่กำลังขุดดินอยู่
Do phe la thi thô la la mi la
ไปเด้อล่ะ ตอนนี้คือเราลงมือปลูกแล้ว คือมื้อวานวันที่หนึ่งเดือนมิถุนาเป็นวันปลูกต้นไม้กับวันเด็กน้อยสากลของเราเนาะ แต่ว่ามื้อนี้คือวันที่สองแล้ว แต่เราก็มาปลูกมื้อนี้ก็ยังทันเนาะทุกคน วันที่หนึ่งวันที่สองก็ปลูกได้คือกัน เราก็เลยปลูกให้มันแบบว่า มันจะมีแบบถ้าว่าปลูกวันที่หนึ่งแม่นวันปลูกต้นไม้แล้วก็อันต้นไม้ต้นใดที่ปลูกวันที่หนึ่งต้องแบบเป็นหมดหั้นนะบ่ให้ตาย <laughs> ว่าซั่นซะ
Apa nyok apa lagi?
อืม ดูหมอหน้าว่าเลยคะ วิธีปลูกของเราก็คือเราจะเอานิ้วมือสอดเข้าไปหน่อยนึง เพราะว่าอีแม่ขุดขุมแล้ว เอา เอามือเปล่าปลูกก็ได้ <laughs> แล้วก็เราจะเฮ็ดแน่นๆตอนบอนนี่เนาะทุกคนบอนใกล้ๆหัวของผักมันเฮ็ดแน่นไว้ ถ้าบ่แน่นมันจะเฮ็ดให้แดดส่องเข้าไป มันจะเฮ็ดให้บูดเน่าได้ทุกคน เฮ็ดแน่นๆไว้ แล้วก็ทางข้างมันก็บ่ต้องเฮ็ดแน่นเนาะ ปะไว้แบบนี้ แล้วก็เวลารดน้ำเราก็รดใส่พอประมาณ แล้วก็ให้มันใหญ่ สามนี้ ปลูกไปเรื่อยๆจนกว่าสิหมดเนาะ อืม อันนี้คือผักกาด ผักกาดขาว ผักกาดขาว อาคาคุยายุความมาหอปายูเดีย
Apa bo?
<laughs> ภาษาอาข่าเอิ้นว่าหอปลาหอโบเด้อ หอปลาหอโบ คือมีหลายแนวเอิ้นเลยทุกคน
Ừ.
ถ้าแม่นผักไง เขาจะเอิ้นว่าผักชนิดใดก็อย่า เขาเอิ้นว่าหอยื้อเนาะ หอยื้อ แต่ว่าผักกาดเอิ้นว่าหอปลาหอยื้อ <laughs> ใหญ่ไวเด้อลูกแม่ <laughs> อีแม่บอกว่าเอาไว้แบบนี้ก่อน <laughs> มันจึงเอาไปเอามาบ่อ่ายากนะ <laughs> เฮาบ่รู้เทคนิคซ้ำ <laughs> อีแม่รู้เลย แบบนี้น่ะจะง่ายกว่าเพราะว่าแดดก็บ่ทันออกหั้นนะ ถ้าว่าออกแดดมันจะเหี่ยวไวสุดเดะนี่ ยังต้นหนึ่ง ต้นว่าไงเหรอ
Nade. Zama de pa mkhana de. Kala na. Achi chi te e khong a khong yo ti nga ba la shang de ti khong ti ba.
<laughs>
Tiqduq tiqbaq shar mir-aer maqngeur tsaev coer nya aqkaq nga haeq. Paf kar nae dzaq ngawr. 看么多年后呢。
คือเมื่อกี้แม่บอกว่าต้องได้ปลูกกินเองแล้ว เพราะว่าอีแม่เคยไปซื้ออยู่ตลาด แล้วก็มันจะมีอันต้นที่เราปลูกเมื่อกี้นะ เบิ่ง อ่าผักอันนี้แหละ มันใหญ่มากแล้วก็ นี่นะ ใหญ่มากแบบ ปรุงประมาณนี้แหละ สองต้นก็ห้าพันมาไหนแม่ว่าก็เลยว่ามาปลูกเองซะห้าพันกีบเนาะห้าพันกีบจะตกอยู่ประมาณยี่สิบบาทนี่แหละ เงินไทยเนาะ สองต้นซื้อยี่สิบบาทแล้วแล้วก็อีแม่มาซื้อบ่ขาดแล้วเขาต้องได้ปลูกเองแล้วนะก็เลยหว่านแกนแล้วก็มาปลูกเองแบบนี้เนาะทุกคน เมื่อกี้ยังต้นนึงมาปลูก
我行了，那
นี่ทุกคนอันนี้จะเป็นพวกอันมักอื้อเนาะเราจะกินยอดมันแล้วก็นี่กำลังออกมากินมากมันก็ได้ค่ะมันยายยาวไปเครือแบบนี้เลยแล้วก็นี่คือต้นมักซูเด้อ มักอันนี้คือแบบ มักแห้ง ยอดมันก็แซ่บแซ่บแล้วก็มักมันก็แซ่บแซ่บเนาะ มักซู <laughs> รักษาไว้ต้นเดียว บ่ให้มันสูญพันธุ์ <laughs> ข่อยได้สร้างน้ำมัน อันนั้นแล้วเนาะสาวตุ๊กซ้ำเหนือมีช่อง YouTube ของเราคือกันว่าสาวตุ๊กซ้ำซ้ำเหนือเนาะ เดี๋ยวถ้าใคร ได้มาเบิ่งฮอดอ่าคลิป บอนนี้แล้ว เข้าไปติดตามให้เราเลยเนาะเพราะเราใจดีแห้งนะทุกคน แบบข่อยคอมเมนต์ไปอยู่ใน Facebook ของเราเห็นเราลงไว้ว่ามีมักซูนี่หลายๆสินะ <laughs> แล้วก็ ข่อยอยากได้แนวพันธุ์มันเนาะอันอีแม่จมว่าอยากได้โดนโดนแล้วแล้วก็หาซื้อบ่ได้นะอยู่ตลาดก็บ่มี ก็เลย เห็นสาวตุ๊กเพิ่นลงไว้อยู่เฟซแล้วคอมเมนต์ว่าอยากได้เนาะแล้วเพิ่นก็กำลังฝากมาฝากมามื้อวานนี้แหละแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิ สิฮอดอยู่เมืองสิงห์นี่จักใช้เวลาโดนปานใดเนาะบ่ฮู้คือกันบ่เคยฝากแต่ซ้ำเหนือมาฮอดเมืองสิงห์เนาะต้องได้ใช้น่าจะประมาณ สามสี่ มื้อนี่แหละลอง รอลุ้นเบิ่งกันว่าเพิ่นฝากมา อ่าประมาณใดเนาะทุกคนมื้อวานนี้เขาเจ้าแชตมาแล้วบ่เอาเงินค่าอันนั้นจักกีบเลย <laughs> ใจดีแฮง ข่อยว่าอยากปลูกเพิ่นก็ฝากมาเลยแล้วก็ถ้าว่าฝากมาฮอดแล้วเราจะปลูกแถวแบบนี้ แล้วก็ให้มันงอไปหั้นนะ <laughs> เฮ็ดบ่อนนี้ไว้เนาะแล้วก็ มื้อหน้าเราสิได้หมากหลายๆเราก็ สิแบ่งให้ชาวบ้านปลูกเองเนาะเพราะว่านี่คือขาดแฮงทุกคนของดีมีน้อยแซ่บแฮงอันนี้นะ เนาะแถวนี้มีมักเลนหลายหลายมักเลนหมดอันนี้ ตอนนี้แม่กำลังขุดอีกเนาะ พอเมื่อกี้เราปลูกหมดแล้วเราก็สิมาลกผักต่อมา เราจะลกบอนมันทีๆไว้ ทีแห้งก็มันจะเฮ็ดให้แบบน้อยนะบ่ใหญ่เนาะ ก็เลยเราจะลกแต่บอนที โอ้งามแฮงทุกคน แกงแซ่บ แกงตอนนี้ก็แซ่บคือกันนะ กาดสนิทนี่แม่นผักกาดขมเด้อ ผักกาดขมนี่แบบต้นหนึ่งสองต้นก็สามารถแกงกินได้เป็นครอบครัวเลย ถ้าว่าใหญ่มาแล้วก็เฮ็ดส้มผักก็แซ่บอีหลีเนาะ ประเภทนี้ มันจะใหญ่เลยเด้มื้อหน้ารอท่าเบิ่งตอนใหญ่มาเนาะ มันสิใหญ่มาส่ำใด อยู่ในสวนของเรามีสามชนิดเลย หนึ่งผักกาดกระแดะ สองแม่นผักกาดขาว แล้วก็สามแม่นผักกาด ผักกาดนี่เนาะผักกาดขม ลกไปปลูก โอ้ยอยู่ นี่คือเราอยากปลูกผักหลายแฮง เพราะว่าผักตัวที่ยังบ่รกเทื่อมันมีหลายเนาะทุกคนอยากปลูก แต่ว่าสถานที่มันบ่กว้างขวางปานใด
那到底吃的不是买咋的？
นี่ทุกคนเราจะลกเอาผักกระแดะนี่เนาะ เอาไปกินเนาะทุกคน เพราะว่าอีแม่ว่าสิปลูกก็มันอยู่บ่ได้โดนนะนี่ มันก็ได้ผด <laughs> ก็เลยลกเอาไปกินเนาะแกงกินแซ่บเด้อทุกคน ผักชนิดนี้นะ
是吧？我说出门天咋讲啊？
หรือว่าคั่วกินก็แซ่บแต่ว่าชนิดนี้มันจะได้กินไวเนาะก็เลยมาหว่านไว้แล้วก็ใหญ่มากก็ลกกินลกกินเลย
你两个呢？那俺们那边啊，会会不那那你啥你毛呢？
มันเยอะเบี้ยนะที่ใหญ่แล้วก็ลกห่างๆไว้แล้วก็ตัวที่น้อยตอนนี้ก็เดี๋ยวอีกสองมื้อก็น่าจะได้กิน เพราะว่าตัวนี้ใหญ่ไวแฮงเนาะ นี่คั่วกินก็แซ่บเด้อแล้วนี่คือลกไว้เมื่อกี้ว่าสิปลูกอันนี้แหละแต่ว่าแม่ว่าบ่ให้บ่ให้ปลูกแล้วอันนี้นะเพราะว่ามันได้กินไวอายุก็บ่โดน ได้กินไวโพดอะนะมันก็แบบบ่ใหญ่หลายทออันผักที่เราปลูกเมื่อกี้ ก็เลยหักหักหักมันแล้วก็เอาไปกินเนาะ คนตอนนี้คือหลังจากที่เราปลูกผักแล้วเราก็มารดน้ำไว้เนาะเพื่อเพราะเราปลูกตอนเช้าเราต้องได้รดน้ำเปียกไว้เพราะว่า เดี๋ยวมันสิเหี่ยวลงหั้นนะปกติแม่น ปลูกอ่าตอนแลงเด้อทุกคนแนะนำให้ทุกคนปลูกตอนแลงเนาะถ้าปลูกผักอีหยังหั้นนะ คือการปลูกผักนี่บ่มีแบบวิธีการปลูกตายตัวเนาะ สูตรของไผของเรา ผู้ใดจะเฮ็ดสูตรออกมาแบบใดมันก็ได้คือกันเนาะ เพียงแต่ว่าปลูกแล้วก็มันบ่ตาย <laughs> ปลูกแล้วก็ย้ายไว้กินได้ เท่านั้นเนาะ ประมาณนี้เด้อ ปลูกได้หลายเติบเลยทุกคน เดี๋ยวอีกอาทิตย์ไปก็ได้กินแล้วคิดว่าเนาะ เพราะว่าขนาดที่เราหว่านทิ่มไว้มันก็ได้กิน เป็นไวปานนี้หั้นนะ เพราะว่าเรารดน้ำทุกเช้าทุกแลง
ไม่รู้
มื้อใดฝนตกก็บ่รดเนาะเพราะมันเปียกอยู่แล้ว
这是可个人跑去。
เราเก็บเมื่อกี้เนาะเราเอาไว้แกงกินมื้อแลงเนาะทุกคนนี่หรือว่าคั่วกินก็แซ่บคือกันตอนนี้คืออ่าการปลูกผักของเราก็สำเร็จไปที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ อันนี้เรายังสิบดถ้าว่ามันใหญ่ พอสมควรแล้วก็เรายังสิขุดอีกแล้วก็ปลูกอยู่แถวนี้อีกเนาะทุกคนแล้วก็สิ ลกอันนั้นทิ่ม ลกแต่ตัวที่ใหญ่ทิ่มแล้วก็สิขุดให้มันแยกปลูกอีกเนาะทุกคน นี่ประมาณนี้ คลิปนี้ก็เป็นการที่ อาสองแม่ลูกเขามาปลูกผักกาดกันเนาะทุกคน <laughs> คลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะให้ทุกคนติดตามไปยาวๆจนกว่าผักสิใหญ่ส่ำใดแล้วก็ให้ทุกคนรอติดตามอีก คลิปต่อๆไปเนาะทุกคนถ้าใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อเฮาสิเฮ็ดคลิปเรื่อยๆเนาะทุกคนช่วงนี้คือช่วงปิดเทอมแล้วก็น่าจะมีเวลาว่างหลายเติบแล้วก็ถ้ามื้อใดบ่ว่างก็ให้ทุกคนติดตามรอติดตามไว้เนาะ โอเคทุกคนสิลาไปก่อนแล้ว สบายดีบ๊ายบาย